นับถอยหลังรอเจอกงยูเจ้าของฉายา ลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย ซึ่งเขานะคะก็เป็นพระเอกเกาหลีระดับแนวหน้า แห่งวงการที่ขึ้นแท่นขวัญใจของติ่งทั่วโลกค่ะ ซึ่งตัวของกงยูนะคะก็เตรียมมาเมืองไทยเป็นครั้งแรกกับแฟนมีตติ้ง Lotus 30 Anniversary with กงยู in Thailand ค่ะ ซึ่งเขาก็มาในฐานะ brand ambassador คนใหม่ของแบรนด์ Lotus นะคะ ซึ่งก็เป็นการปรากฏตัวครั้งใหญ่สำหรับศึกชิงตำแหน่ง Top Spender เนื่องจากผู้ที่จะได้ใกล้ชิดศิลปินมากที่สุดนั้นก็คือ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมซื้อสินค้าในโลตัสทั่วประเทศ และสะสมยอดการซื้อให้ได้สูงสุด โดยมีกติกาว่าห้ามซื้อทองค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะโลตัสก็ได้ประกาศรายชื่อ Top Spender ผู้ครองสิทธิ์เข้าร่วมงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกของกงยู ที่ยอมทุ่มกว่า 10 ล้านบาท โดยงานก็มีในวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะ ณ Impact Exhibition Hall 5-6 ค่ะ